นี่จะลองมาใส่ให้ดูจากคลิปที่แล้วนะคะ เสื้อที่บอก อันเที่ยวที่แล้วที่ใส่ไปคืออ๋อนี่มันออกมานี่ คือชอบมากคือเพราะว่ามันมีตรงเนี้ยมันมีรองไหล่ด้วยนะ มันจะดูดีอะ กับกางเกงยีนแล้วก็ รองเท้าใหม่จ้า น่ารักอะชอบ ก็ดูน่ารักดี มันก็จะมีสายผูก แต่ว่าสายผูกมันมายาวไปแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบจะตัดออก so แล้วก็ใส่กับรองเท้า sandal อะไรแบบนี้ ก็ดูดีงามดีนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวลองไปลองเปลี่ยนดูอีกตัวนะ วันนั้นที่เจี๊ยบโชว์เสื้อซาร่าตัวนี้ไปที่ สั่งมาจากซาร่าก็น่ารักดีนะ ก็เอามาใส่กางเกงยีนทรงบอลลูนบอลลูนก็ดูสวยดีอะเราลองดูเนี่ย ก็ดูเก๋ๆนะ ก็แบบ ไม่น่าเกลียดมากอะ ดูแล้วก็พอใส่ได้นี่รองเท้าที่สั่งมาวันนั้นของ Kenneth Cole เป็นลายงูจ้า เป็นไงคะ นี่ก็เป็นอีกกางเกงตัวหนึ่งที่เปิดไปรอบที่แล้วนะ นี่ดูกระเป๋าอะน่ารักมะ มันจะเป็นพีชเป็นแบบกีบๆอะน่ารักมากเลย อันนี้ของซาร่าที่เจี๊ยบได้มาคราวที่แล้วนะ แล้วเจี๊ยบมาใส่กางเกงเอวเป็นเหมือนกางเกงทรงทำงาน เอวสูง แต่มันเป็นมีจีบอย่างนี้ ใช่ป่ะแบบตอนแรกไม่คิดว่ากางเกงทำงานอะไรพวกนี้กางเกงทรงสแล็กแบบนี้จะใส่ออกมาแล้วสวยเจ๊เอามาดัดแปลงคือเราพับขาขึ้น แล้วก็ใส่กับรองเท้าส้นสูง แล้วก็รองเท้าลายเสือที่เขา ทำเที่ยวที่แล้วอ่ะน่ารักอ่ะ ดูแล้วแบบมันดูเก๋ๆอ่ะ ดูดิ น่ารักมะ น่ารักดีอ่ะ ชอบ นี่เป็นกางเกงที่เจี๊ยบไปได้แบบถูกๆเลยนะ ที่ H&M น่าตัวไม่ถึง 17 บาท I mean 17 เหรียญ น่ารักอ่ะ ชอบมาก คือว่าแบบ มันดูเก๋ๆ เหมือนสาวออฟฟิศอะไรประมาณนี้ ดูน่ารักน่ะ แล้วสร้อยเส้นนี้ที่โชว์ไปรอบที่แล้ว แล้วเอามาใส่ด้วยกันนะ มันก็ดูดีดีนะ ก็ชอบอ่ะ ชอบ Bye.
ชุดนี้ที่เจี๊ยบได้มาจาก Zara เหมือนกันนะคะเราที่บอกว่าเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาแต่เรามาใส่กับกางเกงหน้าหนาวเป็นกางเกงไหมพรม แต่ว่าก็มา add up กับ cutie bag นิดนึงนะ อย่างเงี้ย คือชอบอะแล้วคือรองเท้าก็ใส่ sandal แต่เวลาหนาวจริงๆก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ คือแบบมันดู cute อะน่ารักอะนี่เสื้อจาก Zara ที่ได้มาเหมือนกันนะคะแบบชอบมากเลยตอนแรกนึกว่าจะใหญ่แบบ small แบบ perfect เลย สรุปว่า Zara เลยนะคะ เจี๊ยบใส่สั่งมาไซส์ M ไซส์ medium หมดเลย ตกลงว่าคิดว่าใส่ไซส์ small เลย นี่คือไซส์ small นี่เป็นเสื้อคล้ายๆกับแบบเสื้อทรงแบบอะไรแบบนี้แบบสูทแล้วต้องใส่กับกางเกงยีน แล้วดูสิ ใส่กับรองเท้า sandal แล้วก็ไปกับกระเป๋าน่ารักน่ารักมันก็ดูน่ารักดีหรือเปล่าคะ
We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.